ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับครู Kae Shotgun นะครับ วันนี้จะมาแบบกล้องผมตั้งสูงไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ จะได้เห็นครบๆไงนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็มายิงนะ ลูกโดดสี่ยี่ห้อ นะครับ ก็จะเป็นในบ้านเรานะครับ3ยี่ห้อนะก็คือ Bullet NRC และไทอาร์มนะครับแล้วก็ ลูกซาร่านะครับ นะลูกโดดทั้งสี่ยี่ห้อนี้แหละนะมีลูกนอกคือซาร่านะ ซึ่ง ทำไมถึงต้องเอามาลองวันนี้ คือผมได้ยินแว่วๆมาก็คือ มีหลายคนนะครับถกเถียงกันเรื่อง แรง recoil ว่ากระสุนยี่ห้อไหน มันมีแรง recoil มากกว่ากันน้อยกว่ากัน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามความรู้สึกของนักกีฬานะครับ นักกีฬาเขาก็ยิงมาเยอะนะเขาก็จะจับความรู้สึกได้ง่ายกว่านะครับคือยิงมาชนิดที่ว่า เป็นร้อยๆนัดแล้วสำหรับลูกโดดอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็จะแยกจำแนกได้ว่ายี่ห้อไหนนุ่มยี่ห้อไหนแรงยี่ห้อไหนไม่แรงอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับซึ่ง มันก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ ทำให้ไม่เห็นเป็นรูปธรรม นะเดี๋ยวจะหาว่ามโนประมาณนั้น ผมก็เลยไปหาวิธีนะครับคิดออกมาให้มันออกมาเป็น วิทยาศาสตร์เป็นคณิตศาสตร์เป็น รูปธรรมนะซึ่ง ฝรั่งเขาคิดไว้ผมแค่ไป <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไปศึกษาดีกว่า ไปศึกษาของที่ฝรั่งเขาทำไว้นะครับว่าวิธีคำนวณแรง recoil ของปืน ของกระสุน นะ มันคำนวณกันยังไง นะครับง่ายๆเลยนะผมไปเจอมานี่ง่ายมากๆเลยนะแล้วเห็นชัดเจนเลยว่าลูกชนิดไหน recoil มาก recoil น้อย เถียงไม่ออกด้วยเพราะว่ามันคือวิทยาศาสตร์คือคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะว่าทำยังไงนะครับครับผมลำดับต่อไปนะครับก็คือเราต้องมาหา น้ำหนักหัว นะครับ กับปริมาณดินขับซึ่ง2ตัวนี้ จะมีผลต่อแรง recoil หรือแรงถีบของตัวปืนนะครับดินเยอะถีบเยอะดินน้อยถีบน้อยหัวหนักถีบเยอะหัวเบาถีบน้อยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมา หา ด้วยการชั่งครับ อันดับแรกเลย อันนี้คือ Bullet Master นะผมตัดไว้หัวไปแล้วนะครับ อันนี้ ขอชั่งหัว Bullet นะครับ ได้ 572.2 เกรน นะครับก็จดไว้นะครับ 572.2 นะครับ อันนี้น้ำหนักหัว bullet นะครับ ดินขับ นะครับผมจะชั่งดินขับนะด้วยการ เอากระบวยเล็กๆอันนี้มาวางไว้นี่ก่อนเอาปลอกมันใส่ไว้นะครับแล้วก็กดให้เป็นศูนย์นะครับชดเชยน้ำหนักไปก่อนนะครับ ชดเชยน้ำหนักเสร็จแล้วเราก็ ใส่ดินลงไปครับ วาง นะครับ ปริมาณดินที่ได้นะครับ20 เกรนนะครับ20 เกรนนะครับของ Bullet Master นะครับ20 เกรน นะครับ Bullet Master 20 เกรน จดไว้ก่อน นะครับ20 เกรนนะ ต่อไป NRC ครับ NRC เราก็จะชั่งหัวก่อนนะครับ กดแท็บเป็นศูนย์วางหัวลงไปนะครับ 482.5 เกรนนะครับ 482.5 เกรนน้ำหนักหัว NRC นะครับ 482.5 ครับ มาดูน้ำหนักดิน NRC นะ เหมือนเดิมครับ วาง ปลอกไปก่อน นะครับ แล้วก็ กดแท็บครับให้ได้ศูนย์นะ แล้วก็กรอกดินลงไป20 เกรน ดิน20 เกรนนะครับ นะ ตอบกลับก่อนนะครับเดี๋ยว มันร่วงลงมาเสียดายนะครับ นะ ต่อไป ไทอาร์ม นะครับ กดแท็บเป็นศูนย์นะครับ ชั่งหัวไทอาร์มนะครับ ไทอาร์มหัวหนัก500 เกรนนะครับไทอาร์ม500 เกรน นะ ดินขับครับ ดินขับไทอาร์มคือ 22.5 เกรน 22.5 นะครับ เหมือนเดิมครับเทกลับก่อนเสียดาย ครับ ซาร่า อันนี้นะครับจะสังเกตนะหัวจะเป็นสี เทาๆอย่างนี้ก็คือเขาเคลือบเทฟลอนมานะครับจะค่อนข้างลื่นนิดนึงนะ กดแท็บเป็นศูนย์ครับ 436 เกรนครับ436นะครับ นะ436อ่ะมาชั่งดินนะครับ กดแท็บเรียบร้อยเป็น0แล้ว20 เกรนเช่นกันนะครับผม20 เกรน อ่ะนะครับ กรอกกลับนะครับ ดินซาร่าจะเป็นดินชนิดเผาไหม้เร็วนะครับ ตามสเปคที่เขาบอกมานะครับซึ่งส่วนใหญ่กระสุนลูกซองจะใช้ดินเผาไหม้เร็วนะครับส่วนใหญ่นะจะมีบางยี่ห้ออาจจะเอาดินเผาไหม้ช้าของปืนสั้นมาใส่ก็แล้วแต่นะครับซึ่งมองไม่ออกหรอกนะครับดูยาก นะครับดูยากมากนะ อ่ะหลังจากเราได้น้ำหนักหัวนะครับ กับ น้ำหนักดินขับมาแล้ว อีกอันนึงที่จำเป็นนะครับในการคำนวณแรงถีบก็คือความเร็วหัวกระสุน นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ยิงอย่างละ2นัดนะครับเพื่อ เช็คความเร็ว ครับผมลำดับแรกนะครับผมจะวัดความเร็วของกระสุน Bullet Master ก่อนนะครับจำนวน2นัดนะครับโดยจะเอาค่าที่เยอะที่สุดไปคำนวณนะครับผมอ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้นัดที่1นะครับ943ครับ นัดที่2นะครับ อันนี้คือนัดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าผมผ่าไปอย่างละ1นัด นะครับ นะครับ995นะครับ อ่ะ ดูความเร็วกันอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหม นะครับ Bullet หัวหนักนะครับเขาเลยทำให้วิ่งช้านะครับนัดแรก943นะครับ นะ สูงสุดคือนะนัดที่2นะครับ นะ อ่ะไปดูกลุ่มกันหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับยืนยิงระยะ15เมตร นะครับ นะเป็นเอกลักษณ์เลยถ้าหัวของ Bullet เขาจะต้องมีเฟืองแบบนี้ เห็นไหม ลองดูเนี่ย เห็นไหมนี่คือ Bullet Master นะครับ2นัดนะครับ ครับผมต่อไปเป็น NRC นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะยิงหัวที่ ผ่าก่อนนะครับเพราะว่าพอมันไม่มีคลิปแล้วเนี่ยแรงดันลำเพลิงมันจะลดลงนิดหน่อยนะครับความเร็วก็อาจจะตกไปติดนึงนะครับก็จะเอามายิงก่อนแล้วกันนะเอาลูกที่สมบูรณ์มายิงทีหลังนะครับ NRC ครับ1,112 ครับ นัดที่สมบูรณ์ก็กำลังจะใส่เข้าไปนี่ นะครับหัวสมบูรณ์นะ เห็นนะครับก็ยังวิ่งอยู่แถวๆนะ พันนิดๆแต่นัดนี้ผมว่ามันเบาไปนิดนึง นะฉะนั้นผมจะเอาที่ เยอะที่สุดนะครับเห็นไหม อันนี้นัดที่2นี่998นะครับคือเบามาก นะครับนะอันนี้คือ 1,112 ผมจะเอาตัว 1,112 ไปเป็นตัวคำนวณนะครับ กลุ่ม น่าจะเบียดไปนิดนึงนะครับผม สองนัด นะครับ มีหมอนตามเข้าไปตรงนี้นะครับอันนี้หมอนอันนี้คือหัวนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ไปดูไทอาร์มกัน ครับผมลำดับต่อไปนะครับ ลำดับที่3ก็คือไทอาร์มนะครับเหมือนเดิมจะยิง นะครับ หัวที่ผ่าก่อนนะ1,232 ครับ นัดนี้เป็นนัดที่สมบูรณ์นะครับยังไม่ได้ตัดหัวนะครับไม่ได้ถอดนะครับ นะครับ1,254ครับมาดูกันนะ อันนี้คือไทอาร์ม นะครับ1,254นัดที่2นะครับนัดแรก นะครับ1,232นะครับ สูงสุดคือนัดที่2ต่ำสุดนะครับไปดูกลุ่ม นะครับอันนี้คือ ลูกไทอาร์ม นะครับ ยิงไป2นัดนะครับ ต่อไปคือ ซาร่าครับ ครับผมต่อไปนะครับเป็นซาร่าลูกโดดนะครับ เหมือนเดิมนัดที่ผ่าช่างหัว นะครับก็เอามายิงก่อน ครับ นัดที่สมบูรณ์ครับนะ เป็นนัดที่2ความเร็วนัดแรกลืมเลย นะครับ 1,195 ครับ เพราะไม่มีคิ้มหัวนะครับความเร็วจะตก 1,212 ครับ 1,212 ทำไมรอบที่แล้วผมยิงได้ ความเร็วสูงกว่านี้เพราะว่าผมใส่ choke full ยิง อันนี้ผมใช้ cylinder ทั้งหมดนะครับ นะอันนี้ นะครับนัดแรกคือ 1,195 นะครับสูงสุดคือนัดที่2นะครับ 1,212 นะไป ดูกลุ่มกัน นะครับติดสูงนิดนึงนะครับ อันนี้ของซาร่านะครับ กลุ่มกระสุนจำนวน2นัด นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณแรงถีบกันดีกว่าได้ความเร็วแล้ว ครับผมหลังจากที่เรายิงวัดความเร็วกันมาแล้วนะครับแล้วก็วัดหัวด้วยนะครับชั่งหัวมานะครับชั่ง น้ำหนักดินมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาทุกอย่างนี้มาคำนวณนะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำหนักของตัวปืนนะครับซึ่งน้ำหนักของตัวปืนในที่นี้ปืนผมเนี่ยจะหนักอยู่ที่นะครับ 6.85 ปอนด์นะครับ 6.85 ปอนด์นะเราก็ได้น้ำหนักปืนมาแล้วครบองค์ประกอบทุกอย่างในการคำนวณนะครับแรงเตะนะครับแรงถีบของกระสุนนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับ อ่ะมาดูกันอันนี้คือสูตรนะครับที่ใช้คำนวณนะครับก็คือ E เท่ากับ1/2 mv กำลัง2นะครับซึ่งมันจะยุ่งยาก มากๆเลยในการ คำนวณออกมานะครับจะต้องหัวเป็นแนว คณิตศาสตร์หน่อยนึงซึ่งผมก็ไปไม่ถึงตรงนั้นนะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดคือ ใช้ โปรแกรมจ้ะ นะครับมันก็จะมีโปรแกรมสำหรับคำนวณแรงเตะของตัวปืนนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเรามีหน้าที่ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับเราเอาตัวเลขที่เราได้ทุกอย่างมาแล้วเราก็ยัดมันเข้าไปในโปรแกรมตัวนี้ พอกดป้าบออกมาเราก็จะเห็น Gun Recoil Energy หรือแรงถีบของตัวปืน นะครับที่เราได้มานะครับเป็นฟุตปอนด์ต่อวินาทีนะครับฟุตปอนด์ต่อวินาทีนะฮะ อ่ะมาดูกันค่าที่อยู่ในนี้คือของอะไร หัวหนัก 572.2 ก็คือ bullet ครับนะดูนะ Bullet Master นะครับ 572.2 ความเร็ว 995 ดิน 20ผมก็เอามาใส่แล้วเรียบร้อยกดออกมาก็ได้ 17.404 ฟุตปอนด์นี่คือแรงถีบนะครับแรงถีบ 17.4 เหมือนเราโดนน้ำหนัก 17 ปอนด์นะฮะกระแทกเข้าที่หัวไหล่ ง่ายๆเอาคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับนะในเวลา1วินาทีนะครับปักเข้ามาเนี่ยก็คือ17ปอนด์ ประมาณนั้นนะครับต่อไปนะครับเราจะดู ไทอาร์มครับไทอาร์มก็คือความเร็ว 1,254 น้ำหนักหัว 500 นะครับน้ำหนักดิน 22.5 เกรนนะ เราก็เอามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บ ตรงนะครับถูกต้องทุกอย่างนะครับ การ recoil energy ที่ได้ก็คือ 21.984 นะครับซึ่งก็เตะกว่า Bullet นะครับเพราะ Bullet แค่17 กว่าๆ นะครับอ่ะต่อไป มาดู นะครับ NRC กันบ้าง NRC นะครับผมเอาความเร็วสูงสุดที่ได้ใน2นัดก็คือ 1,195 นะครับ อีกนัดหนึ่งน่าจะเป็นเพราะดินมันเก่านะครับเพราะลูกผมเก็บมานานแล้วนะความเร็วมันก็ได้แค่900กว่าตรงนั้นผมตัดทิ้งไปแล้ว นะครับน้ำหนักหัวอยู่ที่ 482.5 เกรนน้ำหนักดิน 20 เกรนนะครับ เลขที่ออกมาก็ตามนี้เลย เห็นไหมนะครับเลขที่ออกมาตามนี้เลยนะ ลองดูนะครับ ค่าทุกอย่างใส่ตรงนะครับ 15.670 นะครับ นะ 15.670 ก็คือเตะน้อยกว่า Bullet นะครับ แล้วเตะน้อยกว่าไทอาร์มมากๆด้วย <laughs> นะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูซาร่า ซาร่าคือความเร็วที่ได้นะครับเร็วสุดก็คือ12 1212นะครับ 1,212 นะน้ำหนักหัวเบามากนะครับ436 เกรนน้ำหนักดินเท่ากันนะครับก็คือ20 เกรน พอคำนวณออกมาปุ๊บก็จะได้แรงเตะตามนี้นะครับ ปราบก็ให้นะครับ 15.669 นะครับซึ่งน้อยที่สุดในจำนวน4ยี่ห้อนี้นะครับ นะน้อยที่สุดนะเพราะน้ำหนักหัวเขาเบาพูดง่ายๆแหละนะฮะพอหัวเบาปุ๊บแรงถีบก็จะน้อยลงนะครับเพราะหัวมันอยู่ในลำกล้อง ไม่นานมากนะฮะมันอยู่แป๊บเดียวนะมันก็จะถ่ายแรงถึงเราได้น้อยลงประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะ เป็นข้อมูลนะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเป็นคณิตศาสตร์จริงๆนะเพราะว่าใช้โปรแกรมคำนวณออกมาเนี่ยมันค่อนข้างเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ นะก็ได้ออกมาตามนี้เลยเห็นไหม นะครับท้ายสุดนะครับเห็นไหม ซาร่า15669นะครับ NRC 15870นะครับ ไทอาร์ม 21984ซึ่งก็ตีถ้า22แล้วครับอีกจึกเดียวเองนะ นะครับ Bullet ก็คือ 17.404 เป็นไงกันบ้างนะครับอันนี้ ชัวร์ๆไม่มั่วแน่นอนนะครับใช้โปรแกรมนะครับชัวร์ๆไม่มั่วแน่นอน ซาร่าเตะเบาสุดนะครับ ไทอาร์มเตะหนักสุด Bullet รองลงมาจากไทอาร์มนะครับ NRC กับซาร่าจริงๆอ่ะใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันนะครับเพราะลองสังเกตจากความเร็ว นะครับลองสังเกตจากความเร็วนะแล้วก็น้ำหนักหัวกระสุนที่ใกล้เคียงกันน้ำหนักหัวกระสุนใกล้เคียงกันความเร็วใกล้เคียงกันมันก็จะได้แรงเตะพอๆกันนั่นแหละนะครับในจำนวนดินที่เท่ากันด้วยในลำกล้องที่เท่ากันด้วยนะครับอันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับจะได้ หักล้างข้อถกเถียงบางอย่างนะครับซึ่งผมบอกได้เลยโปรแกรมตัวนี้คำนวณได้ กระสุนทุกประเภท ทุกชนิด ฉะนั้น เราเอาตัวนี้มาเป็นตัวอ้างอิงที่ค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับผมก็จะบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างเชื่อถือได้เลยนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดแชร์กันด้วยแต่ว่าผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากเพราะว่าที่วิชาการส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครสนใจจะดูกันอยู่แล้วนะครับก็ สำหรับท่านที่สนใจดูก็ถือว่าได้ความรู้กันไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรก็ ติดตามชมกันต่อไปสวัสดีครับ